สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะสายรุ้งอยู่ที่โรงพยาบาลเซนต์เมรี่ค่ะ เช้าวันนี้นะคะ พอดีเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะ ก็เดินทางมาที่โรงพยาบาลเซนต์เมรี่ตั้งแต่ แปดโมงค่ะ เพื่อที่จะมาทำการตรวจ atk อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะ หาผลตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ เพราะว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะทุกคน ตอนนี้มาถึงที่โรงพยาบาลแล้วค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เขาก็ให้เราไปรับบัตรคิวก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็นะคะ รอเช็คประวัตินะคะ แล้วก็ชำระเงิน คือในส่วนของสายรุ้งเนี่ย เป็นบุคลากรทางการศึกษา เป็นคุณครูอะค่ะ แล้วก็เป็นโรงเรียนคู่สัญญากับโรงพยาบาลเซนต์เมรี่นะคะ ก็เลยได้ได้ส่วนลดนะคะ จากปกตินะคะ ราคาจะแพงกว่านี้นะคะ วันนี้ได้ได้สิทธิ์คู่สัญญานะคะ ก็จ่ายไปเพียงหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็อ่าเข้าไปตรวจนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตรวจของที่นี่นะคะ ขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้าง ตามลงไปเลยค่ะค่ะ ก็หยิบบัตรคิวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สรุปก็ได้คิวที่ลำดับที่ ศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะคะทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยวรอทำตามขั้นตอนของทางโรงพยาบาลเขานะคะ คือเมื่อกี้ไปตรวจตรงนี้ค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ช่องบริการหมายเลขห้าค่ะทุกคน คุณหมอก็แยงจมูกแบบหน้าตรงๆเลยค่ะ โอ้โห เจ็บมากค่ะทุกคน <laughs> แบบลึกมากเลยค่ะทุกคน แต่ก็อย่าแป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นั่งรอฟังผลกันนะคะ รอฟังผลประมาณ สี่สิบห้า นาทีค่ะทุกคนตรวจเสร็จแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปฟังผลกันในรถนะคะ ตอนนี้สายรุ้งก็เสร็จแล้วค่ะ กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะคะ เดี๋ยวไปอ่านผลให้เพื่อนๆฟังในรถนะคะจริงๆคอยไม่นานนะคะ เจ้าหน้าที่บอก สี่สิบห้า นาที แต่คอยจริงๆประมาณ สิบ นาทีก็เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนปาดรถนิดนึง ค่ะแล้วตอนนี้นะคะสายรุ้งก็ได้ผลมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นะคะ ผลก็เป็น อ่า เขาบอกว่า ได้มารับการตรวจ เอส เอ อาร์ เอส โควิด สิบเก้า ผล อาร์ ที พี ซี อาร์ จริงนะคะ แล้วก็ปรากฏว่า ผลเป็นลบนะคะทุกคนนะคะ เป็น negative ค่ะทุกคนค่ะ เย้ <laughs> ปลอดภัยค่ะทุกคนนะคะ เพราะว่าสายรุ้งเนี่ยอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะ ใกล้ชิดกับผู้เป็นโควิดนะคะ ก็เลยต้องมาตรวจนะคะ ผลวันนี้ก็รู้สึกดีค่ะ ก็รอคอยเฝ้าระวังอาการมาสามวันนะคะ หลังจากที่ ทราบว่าคนใกล้ชิดนะคะ เป็นโควิดนะคะ ก็เลย เฝ้าดูอาการสามวันนะคะ แล้วก็ พอครบสามวันแล้วก็มาตรวจที่โรงพยาบาลเซนต์แมรี่นะคะ จริงๆจะไปที่โรงพยาบาลของรัฐ โรงพยาบาลมหาราชนะคะ แต่ว่าโรงพยาบาลมหาราชบอกว่าจะต้องเป็นผู้ป่วยที่ตรวจ atk ที่บ้านมาก่อนแล้วขึ้นสองขีด จึงจะตรวจให้นะคะ อย่างเรานะคะตรวจแล้วขึ้นขีดเดียว โรงพยาบาลมหาราชจะไม่รับตรวจนะคะ ดังนั้น ก็ต้องเฝ้าระวังอาการเมื่อทราบว่าคนใกล้ชิดเป็นโควิดแล้วนะคะ ก็เลยเฝ้าดูอาการครบสามวันนะคะ ก็ตรวจ atk ก่อนที่จะมาโรงพยาบาลแล้วนะคะ ก็ atk ผลเป็นหนึ่งขีดนะคะ แต่ว่าเพื่อเป็นการรับรองนะคะ เพื่อประกอบการที่เราจะนำผลการรับรองนี้ไปยื่นให้กับ ทางหน่วยงานที่เราทำงานอยู่นะคะ ก่อนที่จะไปทำงานได้นะคะ ก็เลยมาตรวจที่โรงพยาบาลเซนต์แมรี่ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลคู่สัญญากับทางโรงเรียนของสายรุ้งนะคะ ก็ได้รับส่วนลดพิเศษด้วยนะคะ แล้วก็ หลังจากที่ตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผลก็เป็นลบค่ะทุกคนนะคะ ผลเป็น negative นะคะ ไม่มีการติดเชื้อแต่อย่างใดนะคะสำหรับสายรุ้งนะคะ ก็โล่งใจค่ะ <laughs> โล่งใจไปทีแล้วก็สบายใจขึ้นเยอะเลยค่ะทุกคน ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ส่งกำลังใจมาหาสายรุ้งทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเลย นะคะ อ่าเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะ อ่ากดไลค์ให้กับคลิปนี้ของสายรุ้งด้วยนะคะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน วันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย กลับบ้านแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ